โอเค
สวัสดีครับวันนี้ MicroInk พิมพ์ภาพบนวัสดุนะครับกลับมาพบกับผมอีกตอนหนึ่งพันภูวนนท์จารุโชติรัตนสกุลผู้จัดการทั่วไปของบริษัท MicroInk และวันนี้ผมอยู่กับผู้จัดการสุดหล่อของผมนะครับแนะนำตัวนิดนึงครับ
สวัสดีครับผมชื่อเต้นะครับสัญญาเทวรสอยู่สาขาบิ๊กซีคลองสี่นะครับสวัสดีครับคุณซีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเตสครับผมยินดีที่ได้ดาราสุดหล่อของบริษัทเรามารับเชิญมาเป็นพรีเซนเตอร์พิมพ์ภาพลงบนพวงกุญแจในวันนี้คุณเตสครับพวงกุญแจอยู่มากมายในตอนนี้นะครับผมที่อยู่ข้างหน้าเรา
ครับผม ครับผม อืม
ใช่ไหมลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะซื้อไม่ว่าจะเป็นพวงกุญแจ blank รูปหัวใจ รูปสี่เหลี่ยมแนวตั้งสี่เหลี่ยมแนวนอนเอาไปทำอะไรได้บ้างครับพวงกุญแจพวกนี้
ได้เยอะเลยครับวันนี้ลูกค้าผมเพิ่งสั่งไปนะครับเนี่ยวันเนี้ย
สุดยอดเลยสุดยอดเลย
110ชิ้น
ขายดีมากแล้วมันเป็นอะไรที่ทำได้ง่ายด้วย
ใช่
ชิ้นเล็กนิดเดียวเองนะฮะชิ้นนี้เราขายอยู่แค่40 บาท
เดี๋ยวถ้ามาซื้อกับผมนะครับ100ชิ้นผมลดให้อีก10%
โอ้โหแน่นอนจริงๆนี่เลยผู้จัดการของผมขายเก่งมาก <laughs> นะครับผมทีนี้ วิธีการนะครับมันง่ายนิดเดียวเองเพียงแค่ว่า คุณสามารถที่จะสั่งซื้อ พวงกุญแจของเรานะฮะไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบวงรี จะเป็นสี่เหลี่ยมจะเป็นรูปหัวใจใช่ไหมหลังจากนั้น คุณก็สามารถที่จะพิมพ์ภาพ ให้ขนาดใกล้ๆกับพวงกุญแจที่คุณจะเอามานาบไว้นะครับผมคุณเตสยกตัวอย่างสิครับมีรูปที่เรา พิมพ์เตรียมมาไว้
ครับผม
โอเค
ถ้าชอบใครนะครับเอาไว้กุญแจบ้าน
ใช่ไหม
ถ้าไม่ชอบใครนะครับ
ทำไง
เอาเป็นกุญแจกรงหมาครับ
ถูกต้องแล้วถูกต้องอันนี้แก้เคล็ดได้แก้เคล็ดได้นะครับเพราะฉะนั้น อย่างนี้นะครับในกรณีนี้เนี่ยผมจะขออนุญาตใช้วงกลมแล้วกันเนาะเป็นตัวอย่าง
ได้ครับผม
นะครับแล้วเราจะพิมพ์รูปสุดหล่อคนนี้ลองซูมมานิดนึงครับนี่ครับคุณเตสรู้จักไหมครับเขาเป็นใครครับ
อ่า
คนนี้
ใครครับหน้าเหมือนผมมากเลยนะครับเนี่ย
โอ้ไม่ใช่ละนะครับอันนี้ น้องเขาเลือก <laughs> รอพอๆกันรอพอๆกันทีนี้นะครับในพวงกุญแจของเราคุณเตส มันจะมี สองสิ่งนี้มาให้
อ่า
นะฮะพวงกุญแจที่เป็นสแตนเลสและไอแผ่นอลูมิเนียมอันเล็กๆอันเนี้ย
ก่อนที่เราจะทำนี้เราต้องทำไงครับเราเอารูปมาจากที่ไหนได้บ้างครับ
นะฮะ กล้องถ่ายรูป
อ่า
Facebook ในภาพในมือถือ
อ๋อนี่คือเราเอารูปจากที่ไหนมาก็ได้ใช่ไหมครับ
แน่นอนเลยแล้ว
โอ้โห
customize มาก
สุดยอดมาก
สุดยอดมากนี่คือเทคโนโลยี sublimation ของ MicroInk
เอาเดี๋ยวนะครับอันนี้ทำอะไรครับ
อันนี้ นี่ครับนี่ครับอันนี้สิ่งที่ผมกำลังทำอยู่คือแกะลอกแผ่นพลาสติกสีฟ้าๆออก
อ๋อถ้าเราไม่ลอกล่ะครับ
โอ้ภาพก็จะออกมาแบบว่าเบลอมากเลยนะครับถ้าเกิดคุณต้องการเอฟเฟกต์เบลอๆเนี่ยไม่ต้องลอกออกนะครับแต่ผมแนะนำให้เราลอกออกดีกว่าเพราะว่าสีมันจะสวยสดชัดเจนเมื่อ
ถ้าไม่ลอกออกก็เพิ่มอีก40 บาทครับซื้ออันใหม่
ถูกต้องครับ เห็นไหมเราขายของได้อีกใช่ไหมคุณเตสช่วยผมนิดนึงว่า
เรามาแปะใส่ใช่ไหมได้ครับผม
และอันนี้ครับสินค้าของเราด้วยครับ เทปกันความร้อนนะฮะเทปกันความร้อนมีประโยชน์มากนะครับ
ขายยังไงครับอันนี้
อันนี้อันละ100 บาทเท่านั้นเองใช้ได้ยาวมากนะครับผมเนี่ยใช้ได้พวงกุญแจคุณพิมพ์ได้ประมาณเป็นพันอันเลยครับกว่ามวลนี้จะหมด <laughs> นะครับผม
แต่ผมแปะแล้วดูแล้วจะได้แค่ไม่กี่อันนะครับเยอะไปหมดแล้ว
เนาะใช่ไหม สิ้นเปลืองจริงๆนะครับผมอ่ะ
<laughs> อ่า
ทีนี้ลองมาดูกันเวลาเราใส่ลงไป เราก็มาดูที่เครื่องรีดร้อนครับแนบ เทส
ตัดกันลอง
ต้องแล้วนะครับเวลาเราวางไปนะครับก็วางให้มันอยู่ แล้วแต่ฮวงจุ้ยคุณเลยว่าคุณอยากที่จะให้มันอยู่ตรงไหนนะฮะ บริเวณเครื่องรีดร้อน A4 ของเราตรงนี้นะครับจริงๆแล้วมันมีขนาด30 คูณ 38 เซนนะครับกว้างมากนะฮะ ทีนี้ผมจะให้เครื่องรีดร้อนเริ่มทำงานละนะครับ ใช้เวลา 120 วินาทีภาพก็จะปรากฏอยู่บนพวงกุญแจอย่างสวยงามนะครับคุณเตสเดี๋ยว อย่าลืมนะครับน้ำหมึก MicroInk Sublimation อันนี้เข้มทุกหยดสดทุกสีสันแน่นอนพอเวลามันนับถอยหลังเราก็ กดลงไปซะ นะฮะ ทีนี้เดี๋ยวอีก100 วินาทีเรากลับมาดูแล้วกันว่าภาพจะออกมาเป็นอย่างไร นะครับเหลืออีกแค่4 วินาทีเท่านั้นเอง พวงกุญแจสวยสดงดงามของเราก็จะปรากฏออกมาแล้ว นะครับก็ยกเครื่องรีดร้อนต่อมาจะเห็นควันออกมานิดหนึ่งนะฮะ
ดูร้อนมากเลยนะครับ
ใช่ไหมคุณเตสคุณเตสผมรู้ว่าคุณเตสฝึกฝนมา
ผมขออนุญาต เปียกมา
นะครับ
ว่ามือผมด้านหมดแล้ว
ครับเราขึ้นมาดูตรงนี้นะครับ ภาพออกมาเป็นอย่างไรบ้างครับ
โอ้ อ๋อไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ผิดอันผิดอัน
อ๋อต้องอันนี้อันนี้อันนี้
แหม แน่นอนจริงๆซูมเข้ามาดูใกล้ๆกันนะครับว่าภาพสุดหล่อของเราออกมาเป็นยังไง
แปะอย่างนี้เราต้องแปะเอาหัวขึ้นนะครับถ้าแปะอย่างนี้เลือดตกนะครับเลือดตกหัวได้
น่าใช่ไหมเลือดตกนะครับผม
เดี๋ยวผมจะแกะออกให้ดู แกะมาปุ๊บได้เป็นอย่างนี้ เสร็จแล้ว ปุ๊บ ได้เลยครับพวงกุญแจหนึ่งอัน
ถูกต้อง พวงกุญแจ
สวยงามมาก
สวยงามมากเลยนะครับ
ถ้าเป็นรูปผมจะดูดีกว่านี้ครับ
<laughs> ถูกต้องแล้วนะครับเห็นไหมครับขั้นตอนง่ายๆสำหรับการพิมพ์ภาพลงบนพวงกุญแจด้วยน้ำหมึก
อ๋อ
Sublimation ของเรานะครับ
สวยมากเลยครับ
ไม่ว่าจะเป็นแนวไหนอยากใครชอบผู้ชายก็พิมพ์ผู้ชายไปใครชอบผู้หญิงก็พิมพ์รูปผู้หญิงไปนะครับ
ไม่ชอบใครก็พิมพ์หน้าคนนั้นแล้วไปแขวนไว้หน้าห้องน้ำ
ถูกต้องแล้ว
ได้เลยครับ
<laughs> นะครับโอเคคุณเตสครับถ้าสนใจสินค้าของ
ครับผม
MicroInk ซื้อที่ไหนครับ
สนใจมาซื้อผมได้อยู่ที่บิ๊กซีลำลูกกาคลองสี่นะครับ
ครับผมแน่นอน
หรือ โทรมาสอบถามผมได้ที่เบอร์ 025633226 หรือ 0868993424 ครับผม
บิ๊กซีลำลูกกาคลอง4ไปเจอได้ผู้จัดการสุดยอดของผมคุณเตสนะครับผมหรือลูกค้าสามารถสั่งซื้อได้ที่
ได้ครับ ครับผม
www.microinkshop.com นะครับผมพวงกุญแจอันละ40 บาทเท่านั้นเองซื้อ 3,000 บาทอะไรก็ได้ปรินเตอร์น้ำหมึกกระดาษเราขนส่งจัดส่งให้ฟรีเลย
ส่งให้ฟรีครับ
ใช่ไหมครับคุณเตสไปส่งให้เลยไหม
ครับผม ส่งให้เลยครับ
โอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับอย่าลืม request หรือไปหาคุณเตสได้ที่ลำลูกกาคลอง4นะครับผมวันนี้ผมกับเตสนะครับขอลาไปก่อนครับท่านผู้ชมยังไงเดี๋ยวเจอกันตอนหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ติดต่อสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับสินค้า www.microinkshop.com